ครับผม Akangee จากเพจ Mahaheng ประกันภัยครับ 4 เหตุผลหลักๆครับที่อู่ซ่อมรถหรือว่าศูนย์รถเนี่ยครับ เขาไม่มีบริการในการนำรถของเราครับไปรับไปส่งให้ครับ เนื่องด้วยข้อแรกนะครับก็คือเรื่องของอุบัติเหตุครับระหว่าง การเดินทางครับถ้าเกิดว่าเขาไปรับรถหรือว่าไปส่งรถแล้วเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาแบบนี้ครับงานจะเข้าครับกับทางอู่หรือซ่อมหรือว่าศูนย์ที่เรารับซ่อมครับ2ก็คือ ในเรื่องของแผลครับแผลที่เกิดมาใหม่ขึ้นมาครับสมมุติว่าเราเปิดเคลมไว้แล้วแล้วบางแผลบางจุดของเราอะครับไม่ได้เปิด ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราอะครับนำรถของเราอะครับ ให้เกิดทางอู่เนี่ยบริการมารับรถเราแล้วเราเกิดเห็นแผลขึ้นมาบางทีเราจำไม่ได้แล้วก็จะมาโทษอู่หรือศูนย์แบบนี้ครับก็จะมีความเคลือบแคลงใจกัน3ในเรื่องของทรัพย์สินนะครับ อันนี้ รวมไปถึงความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้น ใหม่อย่างเช่นกระจกหรือว่าของที่อยู่ในรถของเราครับถ้าเกิดว่ามันหาย เราก็รู้สึกไม่สบายใจครับว่าเป็นเพราะว่าอู่หรือศูนย์นะครับ ขโมยตอนช่วงที่เรา ให้เขาอะครับมารับรถของเราหรือเปล่า และ4ครับข้อสุดท้ายครับก็คือเขาก็ต้องระวังครับเรื่องของบุคคลที่3มาเห็นนะครับถ้าเกิดว่าบุคคลที่3คนนอกมาเห็นแล้วเขาโทรมาแจ้งนะครับ อู่มีความผิดนะครับ ในการนำรถของลูกค้าแอบเอาไปใช้ครับบางคนเขาตีเป็นเรื่องนั้นนะครับอู่ก็จะเสียชื่อเสียงครับผมเขาก็ไม่คุ้มที่จะเสียครับถ้าเกิดว่า อู่หรือศูนย์ บริการเขาปฏิเสธเรื่องนี้ครับก็ขอความเห็นใจกับทุกท่านครับก็ขอให้เข้าใจอู่หรือศูนย์ด้วยครับผมอย่างไรฝากติดตามนะครับในเพจ Facebook Mahaheng ประกันภัยครับโดยพิมพ์ Mahaheng เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ตามด้วยประกันภัยเป็นภาษาไทยขอบคุณครับ